ต่อทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ แต่ตั้งใจยังไงก็ต้องต่อทะเบียนให้ได้ เนี่ยพรบเนี่ย เก็บไว้แล้วน้องเขาหาไม่เจอนะคะ ก็เลย ให้เพื่อนที่เขาเป็นคน ขายพรบเนี่ยก็ เป็นไฟล์ PDF เนี่ยส่งมาทางไลน์แล้วเราก็ไปปริ้นที่ร้านถ่ายเอกสาร นี่คือขั้นตอนที่1นะคะ เสร็จแล้ว ก็นับปีพศของรถเนี่ย59นี่คือปีที่ออกใช่ไหมคะ พอ60ก็1ปีแล้วนะ61 62 63 64 65รถแค่6ปีไม่จำเป็นต้องตรวจตรอแต่ปรากฏว่าพอไปต่อทะเบียนนะคะ ขาดทะเบียนไป1ปีนะคะ คือให้หลานดูแลรถคันนี้แล้วเขาไม่ต่อทะเบียนนะคะ เท่ากับว่าขาดการต่อทะเบียนไป1ปีก็เลยต้องตรวจตรอนะคะ ก็ไปหา ร้านตรวจแล้วก็เขาตรวจดีมากเลยนะคะ ดูไฟนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า
เมื่อกี้ไม่สว่างอย่างนี้นะ
ไฟข้างซ้าย ไม่ เขาเรียกว่าไฟหรี่อ่อนมากเลย เขาเลยคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนหลอดก็เลยเรียกช่างมาดูปรากฏว่าช่างเนี่ยเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ
ขั้วหลอดไฟนะคะไฟสว่างไม่พอ
เช็คแล้วขั้วหลอดนะคะ ขั้วหลอดเสียก็เลยเปลี่ยนขั้วหลอดเสียค่าใช้จ่ายประมาณ100ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนหลอดก็ประมาณเกือบ200นะคะ ก็คือตรวจสภาพผ่านเสร็จปุ๊บ ก็ไปยื่นนะคะ ไปยื่นโดยการขับรถไดทูนะคะไดทูแล้วก็ ชำระเงิน2ปีนะคะ 3,115 บาทนะคะ ก็ได้นะคะว่า สำเร็จค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าผ่านอุปสรรคหลายอย่างมากนะคะ กว่าจะ ต่อทะเบียนสำเร็จ